กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากไม่ได้ขายโกเซรั่มมาเนี่ยโอ้ยร่วมเดือนนะเพราะว่าหลายคนเราบอกแล้วว่าเราจะหยุดขายแบบที่แถมเยอะๆแล้วจะได้เลิกบ่นกันนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะปรับราคากันซึ่ง
โอ้โห
ค่ะ
ตอนนี้เฉลยก่อนนะเราปรับราคาไปแล้วครับก็คือสี่ขวดใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆก็ยังอุดหนุนด้วยใจรักนะบางทีนี่ผมไม่ได้ท่องเมตตามหานิยมนะ
อือหือขอบคุณครับ
ค่ะ
คือทุกคนใช้แล้วดีแล้วก็ยอมจ่ายราคาเต็มกันนะครับ
โอ้
ครับ
แต่วันนี้ครับมา on air ทีวีแสดงว่าต้องมีโปรโมชั่นเด็ดแน่นอนแต่หลายคนแซวว่าน้องทรายไปไหนอ่ะลาออกแล้วเหรอออกจากทีมแล้วเหรอวันนี้บอกข่าวดีก่อนนี่บิดข้างหน่อยค่ะ
อุ้ย นี่เลยค่ะคุณแม่ขาเออ
อ่าตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้วคะ
ตั้งท้องเข้าสู่เดือนที่หกแล้วค่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับคือน้องทรายเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนมีอาการแพ้ท้องอ่าผมก็เลยให้พักดูแลตัวเองไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเข้าที่แล้วนะก็เตรียมเจอน้องเบบีนั้นอีกสามเดือนข้างหน้านะครับตอนนี้ก็เลยมาช่วยกันท้องนิดนึงแล้วกันนะแต่ถามพี่จอห์นสันก็เลยวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องดีๆแล้วพูดเรื่องร้ายๆบ้างพูดเรื่องติดลบติดลบบ้างนะครับหลายคนนินทาเราประชดเราครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ เอาที่เจอกับตัวเองนะฮะเวลาผมออกไปข้างนอกครับจะเจออุ้ยเนี่ยป้าเห็นแล้วไซรั่มทางทีวีใช่ไหมป้าซื้อใช้ประจำเลยแต่ฝากบอกคุณเชียร์หน่อยนะ
เออ เออ
<laughs> ชอบจัดโปรอะไรก็ไม่รู้จัดทีหกขวดใช้ได้สามสิบเดือนแล้วพอป้ามาดูนะข้างขวดอายุมันแค่ยี่สิบสี่เดือนเอง
เออ เออเออเออ
จัดอะไรให้มันเหมาะสมหน่อยเพราะป้าต้องเอาไปแบ่งไปหาไปแจกกับเพื่อนครับช่วยจัดโปรที่แบบมันเหมาะสมแล้วเขาใช้หมดทันพอดีเลยครับ
โอเค ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรียกว่าโปรโมชั่นจ่ายน้อยแต่ใช้ได้นานละกันเอาง่ายๆแล้วเหมาะสมเนี่ยก็คือหมดก่อนสองปีแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าตัวนี้ที่ขายดิบขายดีนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยบรรจุด้วยในส่วนของเนื้อไข่ปลาคาเวียร์สีดำที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วสารสกัดทองคำ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ เค ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับตัวนี้เนี่ยพอทาต่อเนื่องนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องตีนการอยเหี่ยวตามวัยตามอายุนะครับรอยย่นตามหน้าผากรอยร่องน้ำหมากนะครับหรือรอยแบบว่าผิวหน้าไม่เรียบเนียนรอยสิวทุกๆอย่างเนี่ยนะครับผิวหน้ามันจะดูเต่งตึงขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นดูขาวขึ้นและใครที่มีริ้วรอยเนี่ยมันก็จะแลดูตื้นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้มีผู้ใช้จริงทุกคนไม่เคยเห็นเลยครับเป็นผู้ใช้จริงป้ายแดงเลยครับนี่คือคุณสุชาดาห้าสิบกว่าปีแล้วนะเขาก็บอกว่านี่เคยมีวันที่รู้สึกว่าลำบากใจพอเข้าเลขห้าแล้วหน้ามันรู้สึกว่ามีรอยเหี่ยวนะครับผิวเนี่ยไม่ค่อยตึงเหมือนสมัยสาวๆแล้วทีนี้เห็นโกเซรั่มของเราครับนี่ซื้อไปทาต่อเนื่องอย่างเป็นประจำไปดูคุณสุชาดาห้าสิบปีเป็นยัง
ค่ะ
โอ
ไง คนสี่สิ้บปีถึงขั้นอายเลยนะครับอ้าวทีนี้มาถามพี่จอห์นสัน
เออดีมาก
ครับ
บ้างชอบใครที่สุดครับตั้งแต่ขายมาครับ
ต้องพูดถึงคุณป้าอารีเลยนะคือเราจะลงพื้นที่กันไปหาสินค้าชุมชนมาขายทางทีวีใช่ไหมครับพอไปเจอคุณป้าอารีที่จังหวัดสิงห์บุรีครับแกไม่พูดถึงสินค้าแกเลยครับแกวิ่งมาอู้ดีใจจังเลยได้เจอหน้าแล้วครับแล้ววิ่งหายไปแป๊บหนึ่งออกมาพร้อมกับขวดเซรั่มโกคาเวเนี่ยสองขวดครับเนี่ยป้าใช้อยู่ป้าใช้จริงๆดูสิหมดก้นขวดแบบนี้เลยนะคราบขวดเลอะคราบน้ำอยู่เลยนะครับผมก็เลยขอดูภาพหน่อยป้าก่อนใช้เป็นยังไงป้าแกส่งมาอายุหกสิบห้าปีก็ริ้วรอยชัดเจนนะฮะพอเห็นก็ดูสมวัยครับแต่หลังจากใช้เป็นยังไงไปดูครับนี่
เออ อ่ะถูกถูกถูก เออ เออ นี่ เออนะฮะ เออ เออ
โอ
เหมือนแบบอาซิมรวยๆดูมีอันจะ
้
เออ
ค่ะ
กินนะฮะและดูมีความสุขมากครับผม
ใช่ วันนี้ครับกลับมา on air ให้แบบนี้ใครที่ซื้อสี่ขวดใหญ่ เก้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ ยี่สิบ เดือนเนี่ยก็ถือว่าอุดหนุนลูกอุดหนุนหลานไปแต่วันนี้ใครเปิดทีวีมาเจอนะครับอนุญาตให้ยกเลิกบิลเลยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ของนะหรือว่าเก็บปลายทางอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะใครเห็น
ค่ะ
on air นี้แล้วโทรมาเนี่ยนะครับลดกลางอากาศเลย สี่ร้อย บาทนะเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ไปเลย ยี่สิบ เดือนตามคำขอเลยนะครับพร้อมแล้ว หนึ่งพัน สิทธิ์วันนี้โทรมาเลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโดนะครับจริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้เนี่ยเคยจัดเมื่อ เก้า เดือน เก้า ปีที่แล้วนั่นเองนะครับแต่วันนี้จัดให้เลยนะครับสี่ขวดใหญ่จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ ยี่สิบ เดือนจ่ายแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโดนะเรียกว่าโปรโมชั่นนี้ทุกคนไม่ต้องดราม่าไม่ต้องนินทาเราแล้วมันน่ารักเพราะว่า ยี่สิบ เดือนครับขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ ห้า เดือนไงนะคือ
อ่าฮะ
ยี่สิบ เดือนเก็บได้ ยี่สิบสี่ เดือนเพราะฉะนั้นใช้หมดก่อนแน่นอนแต่หลายคนเนี่ยตอนนี้ติดใจทาคอทากันไปใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะหมดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกคนรีบจองสิทธิ์จริงๆเพราะว่าตัวนี้เรายุติการขายมาร่วมเดือนแล้วแล้วเราก็อัพราคาไปเรียบร้อยก็คือ
ถูกต้องครับ ว้า
สี่ ขวดใหญ่ ยี่สิบ เดือน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ใครโทรวันนี้อย่าลืมนะครับลดกลางอากาศไปเลย สี่ร้อย บาทเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้เลย ยี่สิบ เดือนรีบโทรมาตอนนี้ยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยนะถือว่าเป็นรุ่นน้องพี่สายนะครับพี่สายสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
นี่พี่จอนสันก็รุ่นน้องพี่สายสวัสดี
จริงเหรอ อ้าว
สวัสดี
สายก่อน
สวัสดีครับผม
สิคะเอาสวัสดีจ้า
ทรายเนี่ยเขาขายของผ่านทีวีมาก่อนแล้วอีกน้องทรายขายมากี่ปีคะ
อ๋อ
อย่าให้หนูคุยเลยจริง
รวมแล้ว
ๆ แล้วหนูขายมาเป็น สิบ ปีแล้วขายตั้งแต่พี่เชนเป็นนักร้องอ่ะหนูเป็น
เออ
เอฟ ซี เลยนะโอ้
โอ นะถามน้องทรายเลยแล้วกันผู้มีประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับจริงๆแล้วเวลาเราขายครีมผ่านทีวีเนี่ยเขาจะชอบหารเป็นรายวันใช่ไหมเออเวลาแบบ
ค่ะ จริง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ กี่กระปุกก็แล้วแต่เนี่ยหารกันออกมาตกวันละกี่บาทคะ
เอาจากประสบการณ์ทรายนะคะ คุณแม่ขาสิบ ปีที่ผ่านมาขายครีมแบบนี้เฉลี่ยแล้วตกวันละ สามสิบบาทค่ะพี่เชน
สามสิบกว่าบาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับลองคิดเลขพร้อมกันนะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตั้ง
ครับ
หารด้วยยี่สิบเดือนนะจะออกมาไม่ใช่วันละสามสิบบาทนะเดือนละยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะได้ใช้
เฮ้ย
Gold Caviar Concentrate Serum ครับไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากเกาหลีใต้ทองคำ
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์ทาไปเลยแล้วหน้าเด้งหน้าตึงนะครับรอยเหี่ยวเนี่ยแลดูตื้นขึ้นกันทุกคนที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยที่เอามาเป็นรีวิวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับสี่ขวดใหญ่จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามแคตตาล็อกที่อยู่ตามบ้านของทุกคนนะครับวันนี้ใครเห็น
โอ้โห
on air นี้ลดไปเลยสี่ร้อยบาทเหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรีบโทรมาก่อนที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับคิดถึงมากเลยเนาะเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยนะเพราะว่าเราก็จะแบบว่าเออเราเอาสินค้าอื่น on air และจะเห็นเราขายไม้ถูพื้นบ้างใช่ไหมขายโซล่าเซลล์บ้างขายครีมทาฝ้าบ้างวันนี้ครับ
ถูกต้อง
Gold Caviar Concentrate Serum ครับสี่ขวดใหญ่ยี่สิบเดือนจากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับจริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้เนี่ยเคยจัดเมื่อเก้าเดือนเก้าปีที่แล้วนั่นเองนะครับแต่วันนี้จัดให้เลยนะครับสี่ขวดใหญ่จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ได้ยี่สิบเดือนจ่ายแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดก่อนจากกันไปใครมีบัตรใบนี้ลดราคาด้วยครับจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดไปอีกหกสิบบาทเหลือห้าร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับให้พี่จอห์นสันย้ำความเป็นมาอีกทีว่าทำไมตัวนี้ถึงใช้กันทั่วประเทศขนาดนี้ครับ
เอาให้ดูภาพผมนะปัจจุบันแบบชัดๆก่อนแล้วกันนะฮะเนี่ยครับอายุ
อ่า
สี่สิบเอ็ดปีอ่าก็มั่นใจในหน้าอยู่แบบนี้ครับใช่แต่ให้ดูภาพก่อนหน้านี่นะครับนี่ฮะดูฮะยิ้มทีแบบโอ้โหอย่างชัดมันมาทุกริ้วรอยจริงๆครับจนผมได้ใช้โกคาเวเซรั่มนะครับผมทาไปทามาไปดูผลลัพธ์หลังจากใช้ครับนี่ยิ้มแย่ๆแต่ว่าริ้วรอยหายไปหมดแล้วนะฮะลามปามใช้ทั้งตระกูลครับไปดูแม่ยายผมมาชื่อว่าแม่ต่ายอายุเกือบเจ็ดสิบครับนี่ฮะริ้วรอยสมวัยนะรอยตีนกาสิบแปดเส้นนะฮะหน้าผากอย่างชัดครับหลังจากใช้เป็นอย่างไรไปดูครับนี่
อ่านี่หน้าตึงนะไม่มีรอยเหี่ยวนะ อ่า โอ้โห เออ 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 นี่ ครับผม เออ เออโอ
กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งในวัยเจ็ดสิบปีนะฮะ
้ เออ อ่านะฮะตอนนี้ ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ต้องย้ำก่อนเลยว่าโปรโมชั่นนี้แรงจริงๆนะครับก็คือสี่ขวดใหญ่ที่คุ้นเคยกัน ยี่สิบ เดือน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับแต่วันนี้ลดไปเลย สี่ร้อย บาทนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ไปเลย ยี่สิบ เดือนหรือตกเดือนละ ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ครับรีบโทรมาครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับโกคาเวีย Concentrate Serum ครับสี่ขวดใหญ่ ยี่สิบ เดือนจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหยิบมือถือแล้วกดมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับวันนี้ยินดีกับ หนึ่งพัน สายที่โทรทันด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะจำได้ไหมคะ
รีบโทรครับ
เมื่อเดือนที่แล้วเราเคยขายน้ำมันงาดำสกัดเย็นค่ะ เป็นของเจ้าดังเลยนะ เจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าขายที่อื่นได้ ยี่สิบ สายบ้าง ห้าสิบ สายบ้าง พอมาเจอเราป๋าไปพันสาย ผลิตไม่ทันค่ะ วันนี้กลับมาซ้ำความแรงให้อีกครั้งอยู่กับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นครับขอกราบขอบพระคุณจากใจเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยโอ้โหขายอะไรก็ขายหมดเลยนะนี่ไปเจอเจ้าของแบรนด์ไมโตะนะครับเขาบอกว่าของเขานี่บรรจุนี่ขวดหรูๆอย่างนี้เลยครับแล้วด้านในเป็น softgel อย่างดีเลยเพราะว่าผมเนี่ยอินมากเลยเรื่องของ softgel นะการผลิต softgel เม็ดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วมาดูด้านในครับว่าตัวนี้ใส่น้ำมันธรรมชาติอะไรบ้างนะฮะใส่งาดำครับใครมีโอกาสนะไปศึกษาเรื่องของงาดำนะครับเขาเป็นแคลเซียมจากพืชตัวนี้นะครับยังมีส่วนผสมของน้ำมันกระเทียมด้วยนะฮะแล้วยังมีน้ำมันงาขาวด้วยแต่จริงๆมีอีกเพียบเลยแต่เดี๋ยวเวลาไม่พอแต่ตอนที่เขาขายกับคนอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าสามขวดเนี่ยนะครับจ่ายอยู่
เออ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะจะเคยเห็นซื้อสามแถมสองนะก็จะมีคนมานั่ง talk เนี่ยนะครับซื้อสามแถมสองเนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะดับเบิลเดทเขาจะบอกอ่ะซื้อสามแถมสาม หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะวันนี้บอกมาแล้วว่าถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยมันต้องสะใจมันต้องรุนแรงครับวันนี้เราเริ่มต้นที่สามขวดเนี่ยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก่อนเลยนะครับแล้วที่สำคัญอ้าวก็วางไว้อยู่แล้วก็เอาไปก่อนเลยนี่เป็นซื้อสามแถมสาม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่งั้นมันจะพันสายได้ยังไงเล่ามันก็ต้องมันหน่อยเป็นซื้อสามแถมสี่ไปเลยเป็นเจ็ดขวดครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ โห
บาทถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือถล่มมาได้เลยครับห้าร้อยสายเท่านั้นโทรมาเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับสมาชิก Amado Card ลดไหมจ๊ะ
ลดแน่นอนจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับเรียกว่าวันนี้สะใจจริงๆนะครับจัดเต็มไปเลยห้าร้อยสายเท่านั้นซื้อสามขวดจ่ายที่นี่แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่แถมเพิ่มไปเลยอีกสี่ขวดเป็นเจ็ดขวดแบบนี้นะครับจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่หนึ่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับตอนที่เขาขายกับคนอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่า สาม ขวดเนี่ยนะครับจ่ายอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะจะเคยเห็นซื้อ สาม แถม สอง นะก็จะมีคนมานั่ง talk เนี่ยนะครับซื้อ สาม แถม สอง เนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะดับเบิลเดทเขาก็จะบอกอ่ะซื้อ สาม แถม สาม หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะวันนี้บอกมาแล้วว่าถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยมันต้องสะใจมันต้องรุนแรงครับวันนี้เราเริ่มต้นที่ สาม ขวดเนี่ยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก่อนเลยนะครับแล้วที่สำคัญอ้าวก็วางไว้อยู่แล้วก็เอาไปก่อนเลยนี่เป็นซื้อ สาม แถม สาม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่งั้นมันจะพันสายได้ยังไงล่ะมันก็ต้องมันหน่อยเป็นซื้อ
ค่ะ โห
สาม แถม สี่ ไปเลยเป็น เจ็ด ขวดครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือถล่มมาได้เลยครับห้าร้อยสายเท่านั้นโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอท อามาโด นะครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับซื้อที่นี่จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ได้ไปถึงเจ็ดขวดนะครับโทรมาให้ได้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด